สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องสถิตรถไฟไทยครับ ช่อง สถิตรถไฟไทยจะพาพี่น้องไปพบกับความคืบหน้าของการสร้างทางรถไฟครับ ช่วงนี้ เอ่อเป็นการสร้างทางรถไฟ กิโลเมตรที่ แปดสิบเจ็ดครับโดยประมาณ ของการสร้างทางรถไฟสาย บ้านไผ่นครพนมในสัญญาที่หนึ่งบ้านไผ่หนองพอกครับ กิโลเมตรที่ แปดสิบเจ็ด แถวใกล้ๆกับ ป้ายหยุดรถไฟศรีสมเด็จแหละครับ ใกล้ครับ ค่ายพลหก จะพาพี่น้องขึ้นไปเบิ้งเพิ่นถมขั้นดินครับ ตรงนี้เป็น เสาตอม่อ ทางรถไฟจะทำข้ามทาง สัญจรไปมากการไปมาหาสู่ทางไปหน้าเพิ่นครับ แล้วก็ข้ามคลองชลประทาน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเสาตอม่อมีแต่เสียเอาข้านมาว่าง สำหรับขั้นดิน เพิ่นลงหินกรวดแล้วครับ ช่วงนี้ลงหินกรวดแล้ว เบิ่งบรรยากาศ การทำนาของพี่น้องครับ สูงเต็มที่แล้วครับ ตรงนี้ ลงหินกรวดเรียบร้อยแล้วครับ มองไปทางโน้นจะไป เข้าไปทาง อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ไปทางป้ายจุดรถไฟสีแก้วแล้วครับ ทางไปกับบ่ไกลครับ ประมาณสี่กิโล หรือห้ากิโลก็จะถึงป้ายหยุดรถไฟสีแก้ว ป้ายหยุดหยุดรถไฟสีแก้วกับ ป้ายหยุดรถไฟสีสมเด็จบ่ไกลกันครับนี่ทาง ป้ายหยุดรถไฟสีสมเด็จจะไปทางนี้ครับ ไปบ่ไกลนะครับประมาณกิโลหนึ่งก็ถึง หรือบ่ถึงกิโลดีแล้วครับเพราะว่าอยู่ติดกับ ทางหลวงหมายเลขยี่สิบสามสารคามร้อยเอ็ดนะครับ ขอประทานอภัยเด้อพี่น้องบ่ไปหาเรื่อง เทื่อลิ้นพันกันไปก็ได้ สถิตเป็นคนบ่ค่อยคล่อง การนำเสนออาจสิบ่ ดึงดูด จูงใจพี่น้องพอปานใดครับ แต่จะพาพี่น้องไปเบิ่งเรื่อยๆครับจากจุดนี้จะ ลงมาข้างล่างแล้วก็ จะพาพี่น้องไปเบิ่ง ด้านล่างเพิ่นครับสูงครับเพิ่นถมถมขึ้นสูง บรรยากาศ ด้านซ้ายมือคือ คันดินทางรถไฟขวามือก็คือ ท้องไร่ท้องนาครับ ไปนี่บ่ไกลครับ ก็จะถึง ทางหลวงหมายเลขยี่สิบสามครับ ข้างหน้านี่ นะครับ เห็นเสาไฟฟ้า เพิ่นขึ้นมาตั้งใหม่เด้ครับเสาไฟ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งไกลๆครับ ประเมิน แล้วเพิ่นน่าจะ เอ่อเอามายกสายไฟฟ้าแรงสูงนะครับ ช่วงนี้ก็ ประมาณนี้บ่ทันได้มีคัน บ่ ทันมีหินกรวดมาลงครับ ยังเป็นดิน หินธรรมดาอยู่บางช่วงครับ เป็นคันดินอยู่กันเหลืออีกบ่หลายนะครับ ก็จะลงหินกรวดแล้ว นะครับที่เป็นเสา ข้างล่างต่ำๆอยู่เพิ่นมายก จะมายก สายไฟแรงสูงแบบใดก็บ่รู้ครับ คือต่ำๆก็ สายหลักเพิ่นอยู่ นี่ครับจะพาพี่น้องข้ามไปทางนี้ก่อน ไปเบิ่งตรงนี้ก่อนครับมันเป็นจั่งใด เพิ่นมาตั้งใหม่เลยครับตรงตรงนี้ตรง หลักเป็นเหล็กต่ำเนี่ย เสาบ่สูงเท่าครับ เสาเดิมเพิ่นครับ จะไปยกแบบใดนั่นก็ ยังบ่ทันรู้นำเพิ่นดอกครับอันนี้ ก็จะเบิ่งไปนำกันนั่นล่ะครับ จะเบิ่งไปเรื่อยๆว่ามันสิเป็นแบบใดยกแบบใด ตรงนี้ยังว่างครับตรงนี้ยังว่างเลย ตรงที่เพิ่นมา เอาหลักไฟฟ้าลงนี่ ยังว่างอยู่ ดินยังบ่ทันได้เชื่อมกัน หรือเพิ่นสิเฮ็ดเป็นแบบใดก็ ก็บ่รู้ครับ กลับขึ้นมาจะไปต่อครับ เดินทางไปดูต่อ ก็คันดินแถวนี้เรียบร้อยแล้วล่ะครับส่วนมากก็ น่าจะถึงเกณฑ์พอละยังแต่จะเอาหินกรวด หินคลุกหินวางล่าง มาลงเท่านั้นเอง บางช่วงก็หินกรวดก็ยังบ่ทันลง บางช่วงก็ลงแล้วครับ ก็เหลือเป็นส่วนใหญ่ก็อยู่ ระหว่างข้ามถนนหมายเลขยี่สิบสามนั่นล่ะครับ ความคืบหน้ายังบ่มียังมีคันดิน ไปจดไว้ซื่อๆ คันดินไปจบ ไปจะ หลังจากนั้นก็จะเป็นเสาตอม่อละข้าม ทางหลวงหมายเลขยี่สิบสามไป ออกไปถึง ป้ายจุดรถไฟศรีสมเด็จนะครับ นี่ครับช่วงนี้นะครับที่เพิ่นยังลงดินอยู่ ช่วงกำลังจะถึง ทางหลวง หมายเลขยี่สิบสามนั่นแหละครับ ตอนนี้ยังมี มีคันดินยังลงคันดินอยู่ แต่ว่าก็ใกล้สิเพียงพอละเบิ่ง ความสูงของเปรียบเทียบกับส่วนที่แล้วแล้ว เปรียบเทียบกับส่วนที่เพิ่นลงหินกรวดแล้วนะ ใกล้เคียงกันแล้วล่ะครับ ตรงนี้เนี่ยละจะคันดินน่าจะ สุดอยู่ตรงนี้แหละครับ ตรงข้างหน้าเนี่ยจะเป็นคลองชลประทานครับ ข้างหน้าจะเป็นคลองชลประทานแล้วก็จะเป็นทางหลวงหมายเลขยี่สิบสามที่มีรถแล่นนะครับนั่นแหละ ก็คงจะเป็น เสาตอม่อเป็นเสาสะพานข้ามไปเลยครับช่วงนี้ บ่น่าจะเป็นคันดินครับ คันดินน่าจะมาถึงตรงนี้ครับ พาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งครับ พาพี่น้องขึ้นมาดู นะครับรถ รถขนดินเพิ่นก็ ยังขนอยู่ครับยังนี่ยังเป็นคันดินอยู่ครับ คันดินแล้วก็จะเป็น หินกรวด สั้นหินกรวดแล้วก็เป็นหินคลุก หินคลุกแล้วก็หินว่างล่าง แล้วก็ ว่างล่างว่างหมอน ว่างล่างนะครับนั่นทางหลวงหมายเลขยี่สิบสามนะครับ รถเลนลิดๆอยู่ จะข้ามไป โน่นครับเดี๋ยวที่มองเห็นอยู่นั่นคือ ส่วนจากทางสารคามครับป้ายอยู่รถไฟ ศรีสมเด็จก็อยู่ตรงนั้นแหละครับตรงที่ คันดิน มาบรรจบพอดีแล้วเห็นแดงๆอยู่นะครับ เป็นคันดิน พอดีครับนั่นก็จะเป็น อาจจะเป็นเสา ตอม่อข้ามทางหลวง หมายเลขยี่สิบสามไปหากันครับ ตรงนั้นก็จะเป็นจุดสร้าง รถไฟ ศรีสมเด็จครับขอบคุณที่ ติดตามช่องสถิตรถไฟไทยขอบคุณและสวัสดีครับ